ครับ ครับเทพสายฟ้าบ้านชีวันหมู่เก้าอยู่ร่องน้ำแดงครับ ออกมาแล้วนะครับคู่เอกของรายการวันนี้ครับระหว่างเทพสายฟ้าร่องน้ำแดง เพชรนำชัยร่องน้ำน้ำเงินจากโทนที่สามได้หรือไม่ เทพสายฟ้าจะยอมให้มีเทพสายหรือไม่ตอนนี้นะครับออกมาแล้วนะครับปล่อยตัวแล้วเริ่ม speed แล้วไม่ยอมแล้วครับใครไม่ยอมใครเทพสุดท้ายของวันนี้ปีนี้หรือไม่นะครับ เทพสายฟ้าออกแล้ว speed เต็มที่นะครับเทพสายฟ้าเทพสายฟ้า เพชรนำชัยจะยอมจะเล่นเอาที่สามารถหรือไม่ลองดูครับตอนนี้100 เมตรแรกผ่านมาแล้วนะครับ100 เมตรแรกผ่านมาแล้วกำลังจะเข้าลอดใต้สะพานตรงนี้ครับลอดใต้สะพานมาแล้วนะครับ เอาละครับตอนนี้ เพชรนำชัยนำมานิดๆครับ ก็จะเป็นที่สามแล้วมั้งเนี่ยครับตอนนี้เพชรนำชัยนำมาแล้วครับเพชรนำชัยนำมาแล้วนะครับ เทศบาลไม่ใช่เทศบาลไม่ยอมปล่อยนะครับเทศบาลหนีเทศบาลไม่ใช่จะหนีครับเทศบาลหนีเทศบาล ครับเทศบาลร่องน้ำแดงนะครับเทศบาลร่องน้ำป่านะครับเพชรนำชัยเพชรนำชัยหนีเพชรนำชัยหนีถ้าจะมีรอบเพชรสามผมจะมีเรื่องหรือไม่นะครับตอนนี้ ครับเทพสายฟ้าร่องน้ำแดงเทพสายฟ้าว่าไงเทพสายฟ้าจะไม่ที่สามให้เพชรนำชัยเพชรนำชัยว่าไงเพชรนำชัยหนีเพชรนำชัยหนีหนีจากที่เที่ยวที่สามให้ได้ครับเพชรนำชัยหนีหนีเพชรนำชัย เพชรนำชัยหนีเทพสายฟ้าว่าไงเทพสายฟ้าเทพสายฟ้าว่าไงตอนนี้เอาแล้วครับตอนนี้เพชรนำชัยเพชรนำชัยเพชรนำชัยเพชรสายฟ้าเพชรนำชัยเพชรนำชัยเดี๋ยวมันขึ้นลงเรือแล้วเพชรนำชัยเพชรนำชัยตอนนี้นะครับหนีมันขึ้นลงเรือแล้วเอาแล้วครับเพชรนำชัยเพชรสายฟ้าเพชรนำชัยเพชรนำชัยเพชรสายฟ้าเพชรนำชัยเพชรสายฟ้า เพชรนำชัยเพชรสายฟ้า น้องจะมีรอบสุดท้ายมีหวังอยู่นะครับตอนนี้ ครับตอนนี้เพชรนำชัย